สบายดี สวัสดีครับท่านผู้เบิ่งทั้งหลาย ตอนนี้อยู่กับช่องบ่าวนา channel ก็คือเดิมเนาะ ตอนนี้บ่าวนาก็ยืนอยู่ที่ไอคอนสยามเนาะ แล้วก็นักท่องเที่ยวก็หลายอยู่เนาะ แล้วก็เพิ่นก็สิเฮ็ดแบบเป็นทางย่างแบบซี้เนาะ เดี๋ยวนี้เนาะ แล้วก็นี่ก็เป็นไอคอนสยามเนาะ ที่จริงแล้วบ่าวนามาบัดนี้คิดว่าสิมาเบิ่ง เพื่อว่านะ เพื่อว่าครั้งหนึ่งในชีวิตนะ สิได้เห็นไอดอลทั้งสองคนนะ แต่ก็ว่ามันเฮามาแบบ 100% นี่มีสัก 1% อยู่แล้วเนาะ ซึ่งมื้อนี้เนาะ ในมื้อนี้เนาะ ในมื้อที่บ่าวนายืนอยู่นี่ นั่นแหละ ไอคอนสยามนี่ เป็นมื้อที่แถลงข่าวนะ ของสุดยอดมวยปาเกียวเนาะ สิเจอกับบัวขาวนะพี่น้อง บ่าวนาก็เลยมาเพื่อว่าสิได้แบบเห็นแบบใกล้ๆ เลยนะ แต่ว่าบ่เห็นเลยเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็แสดงว่าเพิ่นก็แบบแถลงแล้วเรียบร้อยเนาะ ก็แถลง 4 โมงเนาะ ตอนนี้ก็ 3 โมง เอ้ย 4 โมง 37 นาทีเนาะ ซึ่งบ่าวนาก็เลยแบบมาเลาะ พาเลาะอีกเนาะ เนาะ พาเลาะเบิ่งชมบรรยากาศเนาะ บ่าวนาเบิ่งบรรยากาศเนาะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศเนาะ ที่นี่เพิ่นเฮ็ดเป็นแบบนี้เนาะพี่น้อง เป็นแบบซุ้ม แบบโซน แบบโซน แบบซี้ไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดแบบย่างทางย่างเขาเลยนะ มันน่าสิฮ้อนหรือหยังสักอย่างเนาะ บ่าวนาก็บ่จักเนาะ นี่ก็อยู่นั่น แล้วก็ที่นี่เพิ่นได้เก็บค่าบริการเนาะ เนาะ เฮือ 10 บาทเนาะ ตอนแบบเฮานั่งมาแต่สาทรนะ ปกติฟรีเนาะ แต่นี่เพิ่นเก็บ 10 บาทเนาะ ก็สมควรเลยเนาะ เพราะว่ามันก็นั่งของเพิ่นฟรีๆ มาหลายเดือนแล้วเนาะ นี่ก็เป็นไอคอนสยามเนาะ นี่เป็น ตอนนี้ตอนบ่าวนามา มันก็ยังทันได้ค่ำปานใดเนาะ นักท่องเที่ยวก็เพิ่นสิไปต่อไปหยังแล้วเนาะ บรรยากาศก็ได้ พี่น้องเอ้ย ว่านักท่องเที่ยวเริ่มค่ำ เป็นลม คนก็เริ่มมาหลายนะแม่เนาะ ก็มาเดินตอนนี้ก็เป็น นี่ก็เป็นน้ำตก บรรยากาศ แล้วก็มีแบบเป็นบรรยากาศก็สิประมาณนั้นเนาะเนาะ คือบ่าวนาพามาเบิ่งหลายหลายครั้งเลยนะ ประมาณนั้น ก็เลยแบบสิบ่ได้ถ่ายหยังให้เบิ่งมากมายเนาะ แล้วเป็นเนาะ เพิ่นก็สิเฮ็ดแบบว่าเป็นผ้าใบซี้เนาะ แบบประมาณว่ากันแดดนะ เวลาย่างซี้ได้ย่างตามทางซี้เลยนะ เพราะว่ามันก็สิบ่ฮ้อนนะ พี่น้อง นักท่องเที่ยวเริ่มค่ำก็เริ่มมาหลายเนาะเนาะตอนนี้ก็6 โมงกว่าๆสิฮอด5 โมงเอ้ย4 โมงกว่าๆสิฮอด5 โมงแล้วเนาะ บรรยากาศก็สิประมาณนั้นเนาะ ไปเดี๋ยวบ่าวนาสิพาย่างเลาะ ไปเรื่อยๆเนาะเนาะ คือไปย่างทางนั้นเนาะ ไปทางเขาหาด ย่างไปทางนี้ก็ได้เนาะเพิ่นสิเฮ็ดเป็นอุโมงค์จังซี่เลยเนาะครับ ย่างไปตามอุโมงค์เรื่อยๆออกไปทางนี้ก็ได้วะ มันใกล้ทางนั้นย่างไปเลยออกไปทางนี้ เขาหลอดขามอยู่ จริงๆเราย่างไปทางไหนมันก็สิมีทางออกอยู่แล้วเนาะเนาะ โอ้เสียงเพลงพี่น้องเอ้ย บ่น่าว่าน่าสิติดลิขสิทธิ์เนาะ นั่นเนาะมันก็สิเป็นแบบนี้เนาะ บรรยากาศก็ คิดว่ามาสิได้แบบเห็นสนแบบนิดนึงก็ได้เนาะปลาเกี้ยวเนาะ <laughs> ไปไอดอลบ่น่าเนาะ ปลาเกี้ยวก็บ่ข้าวนะ แต่ก็บ่เห็นซ้ำเลยเนาะ <laughs> คือว่าแบบสิเห็นเพิ่นออกมาย่างลิ้นย่างหยังนะพอได้เบิ่งนิดนึงอะนะ บรรยากาศ คือมาถ่ายหลายรอบไปแล้วจริงๆแล้ว เนาะถ่ายจนให้เบิ่งหลายรอบไปแล้ว นี่เนาะบรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะ ฟ้าน้ำบกแห้งเลยพี่น้อง พนักงานบ่ก็เพิ่นสิถือถังขยะเลาะเก็บของเก็บขี้เหงื่อเนาะ เพราะพี่น้องน้ำบกแห้งอะไรพี่น้องเพราะจนเห็นฮอด หินจนหยังเลยเนาะ โอ้ นั่นเนาะ บ่น่าก็บ่ได้มาเฮิงบ่ได้มาหลายเดือนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็คือบรรยากาศไอคอนสยามเนาะ ที่แล้วมื้อนี้บ่น่าคิดว่ามาแล้วบ่น่าสิแบบว่า มา เพื่อนๆได้เบิ่งบรรยากาศอิหยังประมาณนี้นะพี่น้อง บรรยากาศแบบว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่แบบว่ามื้อนึงมื้อที่บ่าวนามายืนอยู่นี่ เป็นมื้อที่ปาเกียวมาแถลงข่าว ที่เพิ่นสิได้ชกกับบัวขาวอะนะ บ่าวนาก็เลยคิดว่ามาแล้วก็คนสิหลายอิหยังอะนะ คนหลายอยู่เด้เนาะพี่น้อง แต่ว่าคนหลายอยู่ เพิ่นสิชกกันแบบน่าสิเป็นสิ้นปีเนาะแม่นเนาะ แล้วก็ครั้งหนึ่งในชีวิตของบ่าวนาเนาะ บ่าวนาก็อยากเห็นตัวจริงของปาเกียวนำเนาะ อยากเห็นตัวจริงของบัวขาวนำเนาะ อยากเห็นตัวจริงไปเลยเนาะ เพิ่นว่าสิชกกันนะ ก็เลยแบบบ่าวนาเบิ่งข่าวซี้นะ เพิ่นก็สิแถลงข่าวอยู่นี่เนาะ แล้วก็ฮู้อยู่แล้วแหละ มาก็บ่ได้เห็นแล้วแหละ แต่ว่าเฮาอย่างน้อยมาสถานที่ที่เพิ่นมาก็ยังดีเนาะเนาะ แมนนี่ ปาเกียวเนาะ แบบสุดยอด บ่าวนาเบิ่งแต่ยังบ่ยังน้อยๆ อยู่นะ ก็มันนะ บ่าวนาเบิ่งแต่ยังน้อยๆ อยู่เนาะ บ่าวนาเลยมักนักมวยคนนี้เนาะ มักเบิ่งอะนะ มันก็ตั้งเวที จักเวทีหยังเนาะพี่น้อง ข้างหลังบ่าวนา บ่ฮู้ว่าเวทีหยังเนาะ แต่เพิ่นก็บรรยากาศก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวบ่าวนาให้เบิ่งตึกสูงๆ เห็นบ่พี่น้อง ตึกข้างหน้า บรรยากาศ น้ำบกแฮงเลยเนาะ น้ำลดแฮงเลย ปกติบ่าวนามา บ่าวนาบ่เคยเห็นน้ำลดขนาดนี้มาก่อนเนาะเนาะ เพิ่งเห็นครั้งแรกเลยเนาะ ข้างในก็มีแต่ตึกนะพี่น้อง แล้วก็ตึกแบบว่าเฮ็ดแบบสร้างแบบยุกยิกๆ กันนะพี่น้อง แบบเป็นตึกมหานครเนาะ สูงที่สุดในประเทศไทยแต่ก่อนเนาะ แต่ว่าตอนนี้เนาะ เป็นตึกอันนี้เนาะ เป็นอันดับหนึ่งไปแล้วเนาะ ตึกไอคอนสยามเนาะ บ่าวนาเคยขึ้นไปแล้วอยู่เทิงอะเนาะ ขึ้นมาชมบรรยากาศ ขึ้นหลายเทื่อเลยเนาะ ก็คือแบบว่าพามาเบิ่งนี่แหละ หมายถึงว่าพามาเบิ่งบรรยากาศ มาหลายรอบเลยแหละ ไอคอนสยามนี่ก็ได้ พามาให้เพื่อนๆ ได้เบิ่งว่าได้มาหลายเดือนเลยแหละ เป็นจั่งใดเนาะ นักท่องเที่ยวก็ยังหลายอยู่เนาะ เพราะเพิ่นก็ ตอนนี้ก็ยังมีแดดอยู่นะ เอาพี่น้องเบิ่ง เบิ่งมาอยู่ แล้วพี่น้องเพิ่นลังลงเรือพี่น้อง นักท่องเที่ยวไปสิลงเรือนั่นน่ะเนาะ พอลอยคักพี่น้อง เพิ่น โอเคเนาะตอนนี้บ่าวนาก็สิกลับเลยเนาะเพราะว่า ได้แก้การเวลาเป็นสมควรเลยเนาะเฮาก็มาซื้อตั๋วเนาะ ซื้อตั๋ว10 บาทเนาะตั๋วสิข้ามไปสาทรเนาะแต่ก่อนนี้บ่ได้เสียเนาะเพิ่นนั่งฟรีแต่ตอนนี้ เพิ่นก็ให้เก็บแล้วเนาะเพิ่นเฮาต้องมาซื้อเนาะเพิ่นเนาะมาซื้อเนาะ ย่างไปซื้อเพิ่นนั้นเนาะ10 บาทเนาะ ไปเราสิไปลงเรือเลยแล้วบัดนี้ บ่น่าก็เรือเนาะพี่น้องเรือใหญ่ฟานมาเดี๋ยวบ่น่าใจเบิ่ง ฮอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะฮอดแล้วเนาะ เดี๋ยวเบิ่งก็สิกลับเรือแล้วบัดนี้ เรือกับสำรวจมีแล้วนะ คือแห่งคำคนแห่งลายนะเนาะ โอเคเนาะตอนนี้มาหน้าก็ยืนอยู่ที่บนสถานีรถไฟฟ้า BTS เนาะก็ฮอดบ้านฮอดซองไปที่เรียบร้อยเนาะเนาะ พี่น้องสวยงามเลยเนาะนี่คือสถานีอุตกาศเนาะ วัดสวยๆเนาะ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะมาหน้าก็จบเพียงเท่านี้เนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีครับบ๊ายบาย